ในองค์พระวิญญาณ สู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์ สู่เส
ครับ โอเค เข้าสู่ในช่วงวันสุดท้ายแล้วของค่ายประจำปีนี้นะครับ ของค่ายของเราปักธงชัยในวันนี้ พี่น้องท่านใดขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้คืนกุญแจห้องนะครับ กุญแจห้องนะครับ เชิญไปคืนเช็คเอาท์ที่บริเวณตรงอาจารย์เอกนั่นเลยครับ ตรงด้านหลังยกมือนิดนึงครับ โต๊ะคืนกุญแจห้อง ตรงพี่ทรายตรงอาจารย์เอกตรงนั้นได้เลยนะครับ คืนกุญแจห้องให้เรียบร้อย เช็คเอาท์ให้เรียบร้อย แบ็กเกจกระเป๋า สัมภาระทุกอย่างนะครับ ก็คือเอามาเตรียมไว้ บริเวณในห้องได้เลยนะครับ ที่บริเวณจัดเตรียมไว้ แล้วก็ ใครขึ้นรถบัสครับกลับด้วยรถบัสนะครับ รวมตัวกันให้เรียบร้อยนะครับนัดรถบัสน่าจะออกช่วงประมาณเที่ยงหลังจากเสร็จงานครับเดี๋ยวดูเวลาอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในช่วงของการนมัสการนะครับในเช้าวันนี้นะครับแต่เรายังมีเกมมีอะไรรอให้พวกท่านอยู่อีกนิดนึงเพื่อเฉลยนะครับเห็นหลายๆคนไปตามล่าหาปรัชนีปริศนากันครบหลายๆคนแล้วนะครับมีสุขสับขาหลอกไปบ้างแต่ช่วงเวลานี้ทุกอย่างน่าจะพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่การนมัสการในเช้าวันนี้ครับขอเสียงตบมือด้วยครับ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ใครตื่นเต้นที่ได้นมัสการพระเจ้าบ้างคะ ใครตื่นเต้นบ้างคะ พี่น้องเมื่อเช้าพระเจ้าบอกข้าพระเจ้าอย่างชัดเจนว่า พระเจ้าจะเทการทรงสถิตของพระองค์ลงมา เอเมน วันนี้พี่น้องนี่คือ service สุดท้ายที่พระเจ้าสำหรับค่ายครั้งนี้นะคะ พระเจ้าบอกข้าพเจ้าว่าสิ่งดีจากสวรรค์จะถูกเทลงมา ให้พี่น้องทุกคนเก็บพี่น้อง เก็บสิ่งดีจากสวรรค์เก็บทุกเม็ดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคการเจิมชีวิตที่ได้รับการปลดปล่อย ฮาเลลูยา ให้เรายืนด้วยกันดีไหมคะ และเราขอพระเจ้าร่วมกัน ที่ชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะพระวิญญาณของพระเจ้าจะอยู่กับเราที่นี่ พระวิญญาณ ของพระเจ้าสูงสุดที่พระองค์จะเทพระสิริของพระเจ้าลงมา เท ลงมาเถิดพระองค์ สิ่งที่พระองค์ทรงสัญญา ให้กับประชากรพระองค์ เทลงมาพระองค์เจ้าข้า ประชากรของพระองค์อยู่ที่นี่ เขารอพระเจ้า เขารอการทรงสถิต ไม่ใช่การทรงสถิตธรรมดา แต่เป็นการทรงสถิตของพระเจ้าที่หนาแน่น เราอยากมีประสบการณ์พระบิดาเจ้าค่ะ ประสบการณ์